รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ รู้ไหมว่าไม่มี
ระวังคำว่ารู้ดิ
รู้
ไม่ต้องร้องแรงมาก
รู้
ไม่รอรู้
รู้ รู้
ร้องนูนูนู
นูนูนู
รู้ไหมว่า
รู้ไหมว่า
ใช่เห็นไหมมันคือมีเนื้อเสียงแต่มันไม่ดันไม่เอาดันเอาใหม่
รู
ไหนลอง้
ไหมว่าไม่มี
ไหนลองเข้าตรงโวโวให้ทันสิ
ครับ โอ้ รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ รู้ไหมว่าไม่มีใครใคร จะมีความหมายเท่าเธอ โลกทั้งโลกมันดูว่างเปล่าถ้าหากวันนี้ไม่มีเธอ อยากให้รู้ ว่าอยู่ก็เพื่อรอเพื่อรอ
รอ
ขออีกเดียวขออีกรอบนึง
อยากให้รู้ก็อยู่ก็เพื่อรอ
โอเคครับ อยากให้รู้ ว่าอยู่ก็เพื่อรอ รอเพียงวันเวลา ที่เธอได้เจอกัน เธอเท่านั้นหนึ่งคนที่ต้องการ ใจมันทรมาน คิดถึงจนเกินบรรยาย ไม่มีเธอแล้ว
ดี
ฉันไปต่อไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้ สุดท้ายก็เพียงมีเธอ โอ้ รักเธอ ขอตรงจะเสียอะไรก็ได้ครับ
จะเสียอะไรก็ได้ป่ะลูก
อุ้ย
ข้าตนจะเสียใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
อันนี้ เอาให้มันดังขึ้นหรืออะไร
เปล่าครับผมทำหลุดโคลีอันหนึ่งเดี๋ยวมันจะตึก
อ๋อ
โอเคครับ ให้เช็คเช็คเช็ค one two เช็ค one two อีกครับผมขอบคุณครับ
ไปต่อไปไม่ได้
จะเสียอะไร
อยู่ใส่น้องความพัง
เป็นยังไง บ้า
โอ้
ง
ยอยู่ใส่น้องความพัง
หา ยไป
โอ้
ไหน
โอ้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 อะไรล่ะ โอ้โอ้
ลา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 
ไม่ต้องดัง
ยังคิดถึงเธอ นะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ช่างดูโหดร้าย ผมว่าขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่นะ มุกร้อง ตรงนี้นะคะของมุกเข้าตรง นะอาอาใช่ไหมเอามา
นะ
แปะเลย
อะ อะอะ นะอะอะอะแปะตรง
นี่
มันจะติดอันนี้ไหมคะ
อ๋อมันจะติดเหรอ
อ๋อไม่ติดค่ะ
ติดติดไปไม่เป็นไรเขามาทาใหม่
เลย ซื้อฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองร้องไอ้ตรงเมื่อกี้ให้ครูฟังด้วยตรงไหนเธอได้ไหมยังคอย
โอ้ โอ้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 
ทีนี้โอโอเนี่ยมันจะมี dynamic ของมันนะมุก อย่างนี้โอแรกนะโอยแรกนะเป็นงี้ โอ โอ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 ยคือมัน ค่อยๆดัง โอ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  ยลงโน้นนี้โอ
เอามาของเขาใช่ไหมคะ
ฮะ
เอามาของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เอานี่เลยค่ะ โอ้ โอ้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 เออยังไม่หมด
ของเขามันมีนิดเดียวนะ
เอาจริงเหรอเอาร้องเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อ๋ออันโอโอโอมันยาวอยู่ข้างหลังโอเคอีกทีไป
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ยแล้วก็ อยู่ใส่
อยู่ใส่โน้ความหัก
ทีนี้ตรงนี้อย่าร้องยาวต้องสั้นอยู่ใส่โนความหักความหักแต่ว่าอยู่ใส่โนความหักอย่ายืดมันมากอะคำอะอีกทีค่ะไป
อยู่ใส่โน้ความหัก
มาหังหักหักหักกอไก่ค่ะ
อยู่ใส่โน้ความหัก โอ้ยอยู่ใส่โน้ความหัก
ใช่แล้วไงต่อ
โอ้โอ้เดี๋ยวหนูเขียนใน <laughs> ยังไม่ได้เขียนในนี้ ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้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 ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้จริงๆมันอันนี้กลับมาไปอันนี้อีกรอบนึงก็ได้นะไม่แปลกคือไม่ต้องจำเยอะค่ะ โอ้โอ้โอ้ทีเนี้ยเพิ่มจาก4เป็น6เมื่อกี้อันนี้คือ4ใช่ไหมโอ้ โอ้โอ้โอ้ยลงเป็นโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยเยอะขึ้นขยับเยอะขึ้นนะคะ
โอ้ โอ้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 
ยลงมาโน้ตนี้นะอันนี้อันแรกคือโอ้ โอ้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 ยลงใช่ไหมคะอันที่สองโอ้ โอ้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 ยใช่อ่ะเอาใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ บอกเธอได้ไหมยังคอย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพี้ยนโอ้ โอ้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 ย
อีกตัวหนึ่ง
เออหายไปหนึ่งโอ้ โอ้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  อันนี้ของโน้ตเนี้ยเท่ากันเสียงเดียวกันโอ้โอ้ โอ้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 ย เอาสิ
หนูเขียน
อ่ะเอาเขียนใหม่อ่ะ
โอ้ โอ้ เอาใหม่ โอ้ โอ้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 ย
อ่ะ
โอ้ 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 โอ้ย โอ้ โอ้
โอ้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 
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อมีโฮก่อนอ๋อ โอเค
โอ้ โอ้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 ย
ไม่
หรือเปล่า
ใช่โอเคถ้าอย่างนั้นก็คืออย่างนี้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ลงหมด โอ้ โอ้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 ย
โอเคค่ะ โอ้ โอ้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 ย
เดอไม่ใช่โอ้ยโอ้ยต่ำ
โอ้ย
เอออันนั้นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
โอ้ โอ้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 ย
อ่ะ
โอ้ย
แล้วก็
อยู่ใส่นอกความหักความหัก
อ่ะ
โอ้ย
อันนี้ร้องให้เป็นโอ้ยนะเจ็บอ่ะโอ้ย
เป็นโอ้ยใช่ไหมคะ
โอ้ยได้หมดเลยคือมันโอยหรือมันโอยได้หมดเลย
โอ้ย
เหมือนกับลำพึงลำพันโอ้ยมันอยู่ไหนนะอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเอาดิ
อยู่ใส่นอกความหัก โอ้ย
เออ
อยู่ใส่นอกความหัก
แล้วก็
โอ้
โอ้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 ยซ้ำอีกรอบหนึ่งได้หมด
โอ้ โอ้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 
โอ้ยนั่นแหละแค่นี้พอแล้ว
โอเค
แล้วก็รอรับ แล้วยังคิดถึง
พูดอะไรร้อง นะอะอะอะวันนี้ไม่มีเธอวันนี้ไม่มีเธอ
เดี๋ยวต้องฟังคีย์ทีนะแล้วก็
นี่ช่างดู
ช่างดู
ช่างดู
โหดร้ายเราต้องร้องพร้อมไหม
โอเคค่ะ
อ้าวลองดู
อะไรเนี่ยอะไร อะไรพี่แม่
เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วเห็นไอ้นี่เราดีใจมากเลยอะเขาต้องบัตรเนี่ยมันเป็นอะไร คันหูแล้วแม้คันหูเหรอ
ครับชอบจักรจีหู
มันจังไหนนะน้องว่ามันนะของค่อยเขาที่หอยแล้วนะ
เมื่อกี้ที่มันเพี้ยนอยู่
ค่ะ มันเหมือนแบบบอกให้คอยอะค่ะ
จริงๆอันนี้มันคือไหลลอยนะ
เหรอคะ
คือฟังมาแล้วไหลลอยเรื่องป่าไหลลอยเหมือนอันนี้มันคืออันนี้แปลออกอ่ะ
เห็นบอกว่าเหมือน
เมฆ เนี่ยอันนี้ขี้ฟ้านี่คือเมฆ
อ๋อ
เหมือนแบบมาความรักอะมันมาเร็วเหมือนเมฆที่แบบผ่านฟ้าไปแป๊บเดียวเองอะแล้วไหลหายไปเลยค่ะ
ลืมฝ่าไหลบ่เหรอคะ
ไหลลอยค่ะ
ไหล